หน้าตาเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสวยด้วยนะสำหรับ เอส ยู วี คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ที่น่าสนใจสำหรับใครที่หารถครอบครัวไปใช้ครับผ่อนเดือนละหมื่นหนึ่งไปกันได้ถึงเจ็ดที่นั่งคันนี้ผมแนะนำเลยได้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด แล้วไมล์อยู่แค่แสนกว่าเจ้าของเก่าประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะครับลูกค้าไมล์แท้ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะจะเดินทางไกลซะส่วนใหญ่นะสำหรับเจ้าของเก่าเนาะนี่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะพวงมาลัยก็ยังด้านๆอยู่เลยจับถนัดมือรถก็ไม่ช้ำไม่โทรมครับผมตรงจอเนี่ยได้เป็นจอเดิมครับผมจอ touch screen ได้มีรองรับ Apple CarPlay รวมไปถึง Android Auto นะครับนะแอร์เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยมีโหมดให้ปรับไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะครับผมหรือ Power Mode ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ Traction Control โหมดกันลื่นนะครับผมส่วนข้างในนี้ช่องเก็บของเก็บของก็มี Power Outlet ให้หนึ่งรูนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็วางโทรศัพท์ได้อ่ะวางให้ดูเลยตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้วางโทรศัพท์ได้ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ลงใส่เหรียญหรือว่าช่องใส่กุญแจตั้งไว้นะครับผมเกียร์ออโต้ครับลูกค้าสำหรับคันนี้นะแล้วก็มีกล้องมองหลังชัดเจนนี่ประมาณนี้เป็นรถ เอส ยู วี ครับผมนะเหมาะกับใช้งานในเมืองนะเก็บเก็บของเก็บของก็ใช้งานได้ปกติครับผมนี่ส่วนข้างบนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี cool box ให้ตรงนี้นะมันจะมีเปิดช่องได้แล้วก็มันจะลิงก์กับตัวแอร์ตรงนี้นะครับผมนะเวลาเราขับเวลาเราเปิดแอร์เย็นเนี่ยตรงนี้ก็จะมี cool box ไอเย็นลงมาทำให้เก็บอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งส่วนข้างล่างก็เป็นเก็บเก็บเอกสารนะลึกกว้างอยู่พอสมควรและองศาตำแหน่งวางแก้วน้ำของเขาอะดีมากเลยนี่เปิดออกมาปุ๊บอยู่หน้าแอร์พอดีนะครับผมวางแก้วลงแก้วน้ำแล้วน้ำแข็งก็จะละลายช้าเป็นในตัวเนาะโอเคส่วนข้างบนนี่ครับลูกค้านะกระจกนี่ก็เป็นระบบออโต้ไฟทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับนี่ใช้งานได้ทุกจุดตรงไหนไม่มีชำรุดเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากอันนี้ confirm เลยนะขึ้นมากลิ่นก็หอมแล้วนะส่วนเบาะได้เป็นเบาะผ้าครับผมนะลาย camo หรือว่าลาย zebra นั่นเองแล้วแต่คนจะเรียกนะครับสวยใหม่เลยแต่คันนี้กิมมิคของเบาะเบาะของเขายังใส่ใจเรื่องรายละเอียดตรงขอบเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นผ้ารู้สึกมันจะหนากว่านะหนากว่าตรงกลางเบาะนี่มันจะเย็บมาทำให้ยืดอายุการใช้งานอีกนะครับนะใหม่สวยคันนี้คุ้มค่าแน่นอนก็ได้ไปเกียร์ออโต้ไมล์แสนกว่าประวัติดีเช็คศูนย์ได้เจ้าของเก่าดูแลถึงนั่นเองนะจ๊ะเนี่ยนะเบาะบางคนก็เรียก camo บางคนก็เรียกว่าลาย zebra มาลังมาลายใช่ไหมเออแล้วแต่คนจะเรียกนะกันประมาณนี้เราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าเนื่องจากเป็นรถ เอส ยู วี อ่ะข้างหลังมันต้องกว้างอยู่แล้วนะครับนะเออแล้วคันนี้ได้เจ็ดที่นั่งนะกว้างนั่งสบายลูกค้าบอกกันเป็นรถครอบครัวเนี่ยก็ถาดลงถาดรองนี่บางคนที่วางแก้วน้ำที่ตั้งข้าวเด็กนะเหมาะสำหรับลูกใช้งานในเมืองนี่เก็บลงไปได้เลยนะครับส่วนข้างบนนี่ครับลูกค้าเออเป็นระบบดิจิตอลเช่นกันนะครับปรับออโต้ออโต้ได้หมดนะครับลูกค้าแล้วก็ตรงเนี้ยไอ้ตรงไฟขอบเนี่ยจะมี ambient light อยู่ตอนคือจะเห็นชัดสวยงามสวยงามน้องๆเอาผ่านอ่ะเอาตรงกว้างโคตรกว้างเลยครับผมนะข้างหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับผมกล้องมองหลังมีอยู่แล้วเนาะฝาท้ายเปิดขึ้นมาฟ้าบอันนี้พับเบาะไว้อยู่แล้วนะเหมือน Fortuner นะแต่ถ้ามีลูกเด็กเล็กแดงเราก็เอาเบาะลงมาได้เลยนะครับผมนะง่ายๆก็เพียงแค่ปลดสลักปุ๊บลงล็อกพอดีเลยเห็นไหมลงมาแล้วก็ดึงเบาะขึ้นมาก็ใช้งานได้แล้วนะแต่ถ้าเราสาขนของเราก็ประมาณนี้เลยนะไม่ต้องเปียกฝนด้วยนะน็อตไม่เคยขยับนะอันนี้ฝั่งขวาฝั่งขวานะฝั่งซ้ายกันบ้างน็อตไม่เคยขยับนะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะสำหรับคันนี้นะเจ้าของเก่ามือเดียวประวัติดีเช็คศูนย์ได้ครับผมนะไมล์แท้แค่แสนกว่ากับ Toyota Innova ครับผมนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่าตัวก็อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนเดือนละหมื่นหนึ่งตลอดสัญญาครับผมไม่มีบอลลูนนะหน้าตาเขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสวยด้วยนะสำหรับ เอส ยู วี คันนี้แต่กำลังหารถครอบครัวก็แนะนำเป็นคันนี้แล้วกันนะอยากดูคันจริงก็เรียนเชิญเข้ามาได้นะครับผมนะที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีอ่ะรถที่ดรีม